คู่ครอง 4 อย่างคุณเป็นแบบไหน ก่อนไปฟังอย่าลืมแบ่งปันเรื่องราวดีๆ เป็นธรรมทานให้คนที่เรารัก 1. เนื้อคู่คือเคยเป็นสามีภรรยากันมาก่อนในอดีตชาติ เมื่อเจอกันชาตินี้ก็รักกันเลย 2. คู่ครองคือเป็นสามีภรรยากันในชาตินี้ เพราะเกื้อกูลกันมาในชาติปัจจุบัน 3. คู่กรรมคือคู่ที่ใช้ชีวิตร่วมกันเป็นสามีภรรยา แต่มักไม่มีความสุข เนื่องจากการมาอยู่ร่วมกันนั้นเกิดจากผลของกรรมที่เคยทำร่วมกันมา เช่น อาจเคยทำบาปร่วมกัน หรือเคยเป็นศัตรูผูกเวรกันมาก่อน เป็นต้น 4. คู่บารมี คือเนื้อคู่ที่ส่งเสริมการทำความดีต่อกัน ได้ติดตามสร้างบารมีกันมา เพื่อความหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสาร เหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับพระนางพิมพาเป็นต้น อย่าลืมแบ่งปันสิ่งดีๆนี้เป็นธรรมทาน ไลค์แชร์คอมเมนต์ สาธุ